นี่อ้าวสองตัวบัดเดียวสามตัว แม่จะรวมเพิ่นกระปวดว่าพี่น้องเอ้ย คันได้มาผู้ใดจนค่ำผู้ใดนี่ที่ฮอดเวลาเมื่อผู้ใดเมื่อบ้านผู้ใด เพิ่นมักตึกแต่ใดมาเนาะพี่น้อง
ลุงกลางมังกร
ผู้เพิ่นกำลังสิกลางให้เฮา
น้ำควมสิมา
กลางผู้เดียวได้บ่
เออกลางไปนี่แหละ ย่อไปนี่แหละ
ผู้เดียวแต่เก้ากลางผู้เดียวใช่บ่
กลางผู้เดียว
เพิ่นกำลังห่างพี่น้องเลยเนาะเอาอัน อย่างขามันซบใส่
ลุงกับเบิกใหญ่ย่อได้บ่
ข้อจะรุ่ง ล้างง่ายบ่ตัวนี้น่ะ
หลังใหญ่
โอ้กำลังห่างพี่น้องเลย
รอดนะ
นี่จะรุ่งปลาใหญ่ได้เนาะ
เออคำตัวเคอได้อยู่
ปลาใหญ่ให้ได้ลงพ่อเลย น้ำมาหลายกว่า
มันเชื่อย่อขึ้นเขาก็โตนบดโลดปุดปัดปุดปัด
เพราะว่าน้ำมาอีกได้หนึ่งเลย น้ำมาอีกนี่ แต่กี้ยังไม่ได้ฮอดพี่ โอ้ยังทำแม่เพิ่นกะ โอ้บักใหญ่ เปิดผ้าออกมาค่ะพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ มืดผ้ามืดฝนเด้อพี่น้องเอ้ยฝนมาเด้อผู้ ฝนสิตกอีกแล้วเนาะเมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สะดวงก็ออกมาหน้าเนาะก็บ่ได้มากันหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สะดวงก็ออกมาให้มาหน้าเนื่องจากว่า ฝนตกแห้งเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยสะดวงก็ออกมาหน้าเนาะ มา นั่ง ตรงคั่วปูคั่วปลาใช่มันสิถือว่าพี่น้องเลย ทางลุงเพิ่นก็ได้ ไปเอาโต่งลงแล้วเนาะ ถ้ารอ เลือกปูเลือกปลาสะบันชิไลพ่อพี่น้องเลย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคน ว่าสิเป็นทางพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลย พี่เดี๋ยวเนาะมาพบกับพ่อสาวดวงมื้อนี้กัน สาวดวงกะมานำเฒ่าแม่เนาะเพิ่นกำลังกะเกียมจีห่าง จะลุ่งไปตึกปลาในห้วยพ่อพี่น้องเลย ปลานี่เพิ่นกำลังห่างเนาะนี่เดี๋ยวสะดวงจะไป พาไปเบิ่งพ่อพี่น้องเลย ทางแม่สะดวกเพิ่นกำลังสิห่างจะลุ่งลงไปตึกปลาสบายดีเด้อแม่
สบายดี
กลางจะลุ่งบ่
กลางจะลุ่งไปตึกป่า
เถอะ
น้ำมา
น้ำมันมาหลายบ่เนาะ
น้ำพอมา ตกจักได้บ่ได้แด้ตึกเบิง
เพิ่นมา
มันบ่ได้กับบัดมือวันได้ดำมุกนี่แหละหกปวด
เพิ่นมาเพลียกับนี่พี่น้องไอ้จุ้งสองลางนี่
เออมาเดียว
หลังน้อยหลังใหญ่บ่แม่นี่
เออตัวใด คำปลาน้อยก็เอาจุ้งที่
เพิ่นกำลังสิห่างจะรุ่งไปตึกปลาพ่อพี่น้องเลย เออแต่
บึกก่อน
ยามป่าลงเนาะ มันนี่สะดวกกับมาหน้าแดดมาอัน นางตรงยามป่าทั้งลุงเพิ่นก็หาสิเอาลูกพ่อพี่น้องเลย มาคั่วปูคั่วปลาเนาะค่ะมันสิได้ โอ้ทางแม่เพิ่นกำลังห่าง
ลูก
มืดก็มืดมาอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะอ้าสิตก
ไปตึกเบิ่งก่อน
รอบเที่ยงเนี่ยบ่จักอันนี้ นี่ทางแม่เพิ่น
มือเว้นได้ดำมกนี่แล้ว
ทางเฒ่าแม่จะรวเพิ่นก็ปวดพ่อพี่น้องเลย คันได้มาผู้ใดจนค่ำผู้ใดนี่ที่ฮอดเวลาเมื่อผู้ใดเมื่อบ้านผู้ใด เพิ่นมักตึกแต่ใดมาเนาะพ่อพี่น้อง
ตึกลุงกลางมังกร
โอ้เพิ่นกำลังสิกลางให้ฮะ
น้ำควมสิมา
กลางผู้เดียวได้บ่
เออกลางไปนี่แหละ ย่อไปนี่แหละ
ผู้เดียวแต่เก้ากลางผู้เดียวสิบ่
กลางผู้เดียว
เพิ่นกำลังห่างพี่น้องเลยเนาะเอาอัน อย่างขามันซบใส่
ลุงกับเบิกใหญ่ย่อได้บ่
คอจะรุ่ง ล้างง่ายบ่ตัวนี้น่ะ
หลังใหญ่
โอ้กำลังห่างพี่น้องเลย
กลางเมือง
สิกลางวัดชองลางบ่
บ่
กลางดังเดียวก่อน
กลางดังเดียวสะก่อน ทำน้ำลายกับลุงใหญ่
มืดแล้วพี่น้องเอ้าสิตกรอบเที่ยงนี่จังน้องเนี่ย สมบัติขาวๆอยู่เนาะ วันที่ 3หาวันที่ 7แบบนี้กับวันที่ 4บ่มันนี่ โอ้ ข้าวน้ำไม้หน้าสะดวกกับเขียวอมทุ่มอยู่พ่อพี่น้องเลย สะดวกกับบ่ได้มาอาทิตย์หนึงได้แหละเนาะมาก็ตื่นตาไปอยู่ข้าวกำลังเริ่มมัน จังไดก็ได้เกี่ยวได้เนาะแม่เนาะ
เออ
จังไดก็ได้เกี่ยวข้าวแหละ บางทุ่งก็เขาลำแต่หัวปีก็จนออก
ผู้ออกผู้นั่นแหละมาแล้วกลมแล้ว
ข้าวกลมเลยเนาะ นี่ครับพี่น้องเลย จะลังกลม มันบ่ฮักบ่แม่
ยังมันหักไม่ถึง งอมแห้งก็หัก
มันฮักมัน แท้ตัวมันฮักจะบ่ได้เอามาตัวน่ะ เพิ่นกำลังกลางจะรุ่งอยู่ให้พ่อแม่จะดวงกัน นี่ กระทัง เพิ่นเอากระตุกมาแล้วพี่น้องเอ้ยไม่เอ็นยัง
ใช่ปลาใหญ่
ไม่ใช่ปลาใหญ่ปลาเป็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยปลาข้อถึกปลาข้อปลากลมเนาะเพิ่นก็สิคังใส่กระตุกเนี่ยกระตุกน้ำกินเพราะว่า
ทำอะไรก็ใส่หัน
มันแตกได้แล้วค่ะพี่น้อง แม่สลวงก็เลยเอามาไว้แบบคังปลา มันแตกทั้งปากมันไป ตัวไหนมันเป็นปลาข้อพวกปลากลมปลายังไงสิคังไว้นี่ แน่นค่ะ กลางแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ
มันลงน้ำหน่อยกะ
ฉันจะประพานมาบ่น่ะ
บ่ไม่มีผา
ไปบันไป ลงก็ไปน้ำแม่ก่อนเนาะมาซื้อถ้วยมา มาสิแบกกันตรุ่งอะ
พลิกก่อน
<laughs> ป้าไปพี่น้องไปเบิ่งพุ่นเนาะไปฮอดห้วยเดียวสะดวงสิ ให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะ แบกน้ำเฒ่าแม่ก่อน เออเพิ่นกำลังนั่นฮุบไว้ กำลังแบกไปเนาะ เอ้เพิ่นกำลังพับไปเดี๋ยวไป ย่างไปห้วยพุ่นแหละ บอนเพิ่นตึกเดี๋ยวฮอดแล้วห้วยพอพี่น้องเลยนี่เนาะ คันฮอดบอนเพิ่น ตึกซื่อ
นั่งก็พ่อมามันหลาย
น้ำพร้อมมากก็ทันได้หลายปานใด
ไปส่งก่อน
อ่านค่าแล้วบัดนี้ลงมาลงมา <laughs> สิบ่ได้ตึกปลาแล้วมื้อนี้ลงมาอีก จะลงเพิ่นค่าอัน ปุ่มไม้กินพี่น้องเลย
กับป้าขาดงคนแหละ
ไปไป
ขาดงไผ่ใหญ่
<laughs> ไปไงที่
กับป้าขอดง
มีดอกหาโมงมื้อนี้เนาะ ทำอะไรมาตึกเลย
ปวดเลย
อ๋อนำคอมาพ่อพี่น้องเลยนี่เนาะเสียงน้ำตูน จากจากอยู่ โอ้เสียงน้ำ น้ำพอมา น้ำพอมาแม่เอ้ย ป้ามาหอดบอลเถ่าแม่ตึกปลาเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเลย ป้า ลงกลางลงกลางเถ่าแม่อ๋อแม่แม่คือสนามแท้น่ะ เออ หอดบอลตึกเป็นที่เรียบร้อย ปลาบ่นะหอดแล้วยอเบิ่งอ๋อแม่เต้นเขาได้น่ะหน่าแม่มึงนี่ ยอยอยอ ปอยุบอยู่แม่เอ้ยตรงนี้ ยอยอยอ ใส่ใส่เด้เด้เด้นี่ถึกเด้นี่นี่ โอ้
เป็นปลาที่
ปลาที่จะลงที่บ่เนี่ย
บ่ได้ไปลุงห่าง
เอาจะลงน้อยใช่จะลงที่ค่ะ
มันขาหักนะ ยาม
บ่ได้ปลาซิวได้หมดนี่เนาะใช่จะใช่ก็ใช่ก็จ้าเลย อ๋อปลานี่ยุบอยู่ปลาซิวพี่น้องเอ้ยจะลงที่รถขาหักไป ฉลามได้สิไหลมาใช่จะลงจ้าเลย ถือว่า
รอดได้
ปลาซิวเนาะรอดแล้วเหมือนปลานั้นน้ำกำลังมาได้น้ำกำลังขุ่น
ห่างจะลุงหน่อยที
โอ้เพิ่นกำลังคัดกระยังกระตาพี่น้องเลย
เด้อ
อ๋อเฮ้อบนตึกปลาทั้งถอแม่เพิ่นก็มาทากกันจะเป็นเนาะเพิ่นตึก จนเป็น
ก่อน
ย่อเบิ่งไหม
น้ำมาเถอะ
ถือว่าปลาใหญ่เนาะ
รอดมาแล้ว
มีแต่ปลาซิวแม่เอ้ย
น่ะ มันสิลุงใหญ่ตัวใด
หนาไอ้หันตกอ่ะ เนาะ บ่ได้ซ้ำมันนี่ มันขาดบ่จะลุงย้อนน่ะ ตายจะลุงจะนี่จะลุงปลาใหญ่ตัวนี้จะสิกลางไปนั่นบ่บัดนี้
ตัวใดก็อยากตึก
วันนี้เพิ่นสิมากลางจะลุงน้อยนี่อันนี้มันสิเป็นอันจะลุงปลาน้อยพี่น้องเอ้ยจะลุงที่ตัวนี้นะ
มันน้อยได้
อันนั้นจะลุงใหญ่ตัวนี้ ปี๊ดแต่สิตึกตัวใดตัวใหญ่ <laughs> สาวแม่นี่เนาะ นี่ได้ปลาใหญ่แน่ปลาน้อยแน่บาดนี่ เดี๋ยวเขาจะเอาไปกลางตึกแล้วตัวน่ะ
โลดไปแล้ว
เอาจะลุงหน่อยกันก็ได้ไหม
ไม่กลาง
เอาบ่สิกลางให้เอาบ่เอาบ่ เดี๋ยวสิกลางให้เท่าแม่กันเนาะพี่น้องสิดวงกันสิ
เอาคือออก
ตอบกล้องไปก่อน อันนี้ก็สิเป็นต้นเนาะพี่น้องเพิ่นยิบแยงใช่ มันน้ำเนี่ย มันน้ำมาหลายทำจะเอาแล้วเพิ่นนี่เนาะ แยงของพี่น้องเลยโหแต่เก่าน้ำลวดแถวนี้ เตอ ปลาซิวก็ยุบยุบยุบอยู่ อ้าวหรือปลาจนเต้นของพี่น้องเลย มึงเนี่ยปลานั้นมันหนาต้อนเจ้าน่ะ เป็นหมูเป็นหมูอยู่เนาะ มึงนี่ไม่ปลามันหนาต้อนแล้วนะอู้มึงเนี่ยปลาซิวผลักผลักอยู่ เรือปลาซิวแล้วอันนี้
เอา มันลงพุ่นวัด
ปลาซิวมึงไม่หนาต้อนเจ้าน่ะ
มันลงไปพุ่นวัด
ผลักผลักอยู่ ปลาซิวมันอยากขวมพี่น้องมึงเนี่ย เต้นล็อกเต้นลองจนเนาะ ได้ดอก ถ้าบ้านน้ำด้วยพี่เนี่ยฉันจะเอาน้ำเยงแล้วนี่มึงไง ถือว่าเบิ่ง ทางเขาแม่สะดวงจักสิกลาง จักสิตึกจะรุ่งน้อยจะรุ่งใหญ่อยู่พี่น้องเลย จักสิเอาตาใหญ่หรือปลาน้อย แต่ก็อยากตึกเบิด
หลักหลักปลา
มันในปลาซิวมันเต้นน้ำต้นนั้นน่ะ
เนี่ยน้ำมันนะ น้ำลุ่มกับง่าพุ่นปลา
ปลาใหญ่ยังบ่รู้สึกเนาะ
มันลง
ทำจุ่งใหญ่มันที่ทำเช้าปลาแล้วไหมเนาะปลาซิวเนาะ
โอ้บอก ทำถึงมันจะถือตัวฝั่ง
เปิดผ้าออกมาค่ะพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ มืดผ้ามืดฝนเด้อพี่น้องเอ้ยฝนมาเด้อผู้ ฝนสิตกอีกแล้วเนาะเมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สะดวงก็ออกมาหน้าเนาะก็บ่ได้มากันหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สะดวงก็ออกมาให้มาหน้าเนื่องจากว่า ฝนตกแห้งเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยสะดวงก็ออกมาหน้าเนาะ มา นั่ง ตรงคั่วปูคั่วปลาใช่มันที่ถือว่าพี่น้องเลย ทางลุงเพิ่นก็ได้ ไปเอาตรงลงแล้วเนาะ ถ้ารอ เลือกปูเลือกปลาสะบันชิไลพ่อพี่น้องเลย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคน ว่าสิเป็นทางพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกสาวดวงบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลย พี่เดี๋ยวเนาะมาพบกับพ่อสาวดวงมื้อนี้กัน สะดวงกะมานำเฒ่าแม่เนาะเพิ่นกำลังกะเกียมจีห่าง จะลุ่งไปตึกปลาในห้วยพ่อพี่น้องเลย ปลานี่เพิ่นกำลังห่างเนาะนี่เดี๋ยวสะดวงจะไป พาไปเบิ่งพ่อพี่น้องเลย ทางแม่สะดวกเพิ่นกำลังสิห่างจะลุ่งลงไปตึกปลาสบายดีเด้อแม่
สบายดี
กลางจะรุ่งบ่
กลางจะลุ่งไปตึกป่า
เถอะ
น้ำมา
น้ำมันมาหลายบ่เนาะ
น้ำพอมา ตกตึกได้บ่ได้แด้ตึกเบิง
เพิ่นมา
มันบ่ได้กับบัดมือเว้นได้ดำมุกนี่แหละหกปวด
เพิ่นมาเพลียกับนี่พี่น้องไอ้จุ้งสองหลังนี่
เออมาเปรียว
หลังน้อยหลังใหญ่บ่แม่นี่
เออตัวใด ทำปลาน้อยก็เอาจุ้งที่
เพิ่นกำลังสิห่างจะรุ่งไปตึกปลาพี่น้องเลย แต่
ฝึกก่อน
ยามป่าลงเนาะ มันนี่สะดวกกับมาหน้าแดดมา นางตรงยามป่าทั้งลุงเพิ่นก็หาสิเอาลูกพ่อพี่น้องเลยมาคั่วปูคั่วปลาเนาะค่ะมันสิได้ โอ้ทางแม่เพิ่นกำลังห่าง
ลูก
มืดก็มืดมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ สิตก
ไปตึกเบิ่งก่อน
รอบเที่ยงเนี่ยบ่จักอันนี้ นี่ทางแม่เพิ่น
มือเป็นเว้นได้ดำมกนี่แล้ว
ทางเฒ่าแม่จะรวเพิ่นก็ปวดว่าพี่น้องเลย คันได้มาผู้ใดจนค่ำผู้ใดนี่ที่ฮอดเวลาเมื่อผู้ใดเมื่อวานผู้ใด เพิ่นมักตึกแต่ใดมาเนาะพี่น้อง
ตึกลุงกลางมังกร
โอ้เพิ่นกำลังสิกลางให้ฮะ
น้ำท่วมสิมา
กลางผู้เดียวได้บ่
เออกลางไปนี่แหละ ย่อไปนี่แหละ
ผู้เดียวแต่เก้ากลางผู้เดียวใช่บ่
กลางคนเดียว
เพิ่นกำลังห่างพี่น้องเลยเนาะเอาอัน อย่างขามันซบใส่
ลุงกับเบิกใหญ่ย่อได้บ่
คอจะรุ่ง ล้างง่ายบ่ตัวนี้น่ะ
หลังใหญ่
โอ้กำลังห่างพี่น้องเลย
กลางเมือง
สิกลางวัดสองลางบ่
บ่
กลางดังเดียวก่อน
กลางด้านเดียวสะก่อน ทำน้ำลายกับลุงใหญ่
มืดแล้วพี่น้องเอ้าสิตกรอบเที่ยงนี่จังน้องเนี่ย สมบัติขาวๆอยู่เนาะ วันที่3หาวันที่7แบบนี้กับวันที่4บ่มันนี่ โอ้ ข้าวน้ำไม้หน้าสะดวกกับเขียวอมทุ่มอยู่พ่อพี่น้องเลย สะดวกกับบริมาอาทิตย์หนึ่งได้เนาะมากับตื่นตาไปอยู่ข้าวกำลังเริ่มมัน จังไรก็ได้เกี่ยวได้เนาะแม่เนาะ
เออ
จังไรก็ได้เกี่ยวข้าวแหละ บางทุ่งก็เขาลำแต่หัวปีก็จนออก
ผู้ออกผู้นั่นแหละมาแล้วกลมแล้ว
ข้าวกลมไปเนาะ นี่ครับพี่น้องเลย จะลังกลม มันบ่ฮักบ่แม่
ยังมันหักไม่ถึง งอมแห้งก็หัก
มันฮักมัน แท้ตัวมันฮักจะบ่ได้เอามาตัวน่ะ เพิ่นกำลังกลางจะรุ่งอยู่ห้องทำแม่จะดวงกัน นี่ กระทัง เพิ่นเอากระตุกมาแล้วพี่น้องเอ้ยไม่เอ็นยัง
ใช่ปลาใหญ่
ไม่ใช่ปลาใหญ่ปลาเป็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยปลาข้อถึกปลาข้อปลากลมเนาะเพิ่นก็สิคังใส่กระตุกเนี่ยกระตุกน้ำกินเพราะว่ามันแตกได้แล้วค่ะพี่น้อง
ทำอะไรก็ใส่หัน
แม่สลวงก็เลยเอามาไว้แบบคังปลามันแตกทั้งปากมันไป ตัวไหนมันเป็นปลาข้อพวกปลากลมไปยังไงสิคังไว้นี่ แน่นค่ะ กลางแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ
มันลงน้ำหน่อยกะ
ฉันจะประพานมาบ่น่ะ
บ่ได้มีผา
ไปบันไป ลงกับไปน้ำแม่ก่อนเนาะ มาถือถ้วยมา มาสิแบกกันตรุ่ง
ดึกก่อน
<laughs> ป้าไปที่น้องไปเบิ่งพุ่นเลยเนาะ ไปฮอดห้วยเดียวสะดวงสิให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะ แบกน้ำเท่าแม่ก่อน เดี๋ยวเพิ่นกำลังนั่นฮุบไว้ กำลังแบกไปเนาะ เอ้เพิ่นกำลังพับไปเดี๋ยวไป ย่างไปห้วยพุ่นแหละ บอนเพิ่นตึกเลยฮอดแล้วห้วยพอพี่น้องเลยนี่เนาะ ท่านฮอดบอนเพิ่น ตึกอีซื่อ น้ำพร้อมมากก็ท่านได้หลายปานใด การค้าแล้วบัดนี้ลงมาลงมา <laughs> สิบ่ได้ตึกปลาแล้วมื้อนี้ลงมาอีก จะลงเพิ่นค้าอัน ปุ่มไม้กินพี่น้องเลย
ป่าขาดงพุ่นแหละ
ไปไป
ขาดงไผ่ใหญ่
<laughs> ไปไงที่
ป่าเขา
มีดอกหาโมงมื้อนี้เนาะ อะไรมาตึกเลย
ปวดไปเลย
อ๋อนำคอมาพ่อพี่น้องเลยนี่เนาะ เสียงน้ำตูน จากอยู่ โอ้เสียงน้ำ น้ำพอมา น้ำพอมาแม่เอ้ย ป้ามาหอดบอลเถ่าแม่ตึกปลาเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเลย ป้า ลงกลางลงกลางเถ่าแม่อ๋อแม่แม่คือสนามแท้น่ะ เออ หอดบอลตึกเป็นที่เรียบร้อย ปลาบ่น่ะ หอดแล้วยอเบิ่งอ๋อแม่เต้นเขาได้น่ะหน่อแม่มึงนี่ ยอยอยอ ปอยุบอยู่แม่เอ้ยตรงนี้ ยอยอยอ ใช่ใช่เด้เด้เด้นี่ถึกเด้นี่นี่โอ้
เป็นปลาที่
ปลาที่จะลงที่บ่เนี่ย
บ่ได้ไปลงห้าง
เอาจะลงหน่อยใช่จะลงที่ค่ะ
มันขาหักไหม ยาม
บ่ได้ปลาซิวได้หมดนี่เนาะใช่จะใช่ก็ใช่ก็จ้าเลย อ๋อปลาอยู่อยู่ปลาซิวพี่น้องเอ้ยจะลงที่รถขาหักไป ฉลามได้สิไหลมาใช่จะลงเจ้านี่ ถือว่า
รอดแหละ
ปลาซิวเนาะรอดแล้วเหมือนปลานั้นน้ำกำลังมาได้น้ำกำลังขุ่น
ห่างจะดูหน่อยที
โอ้เพิ่นกำลังคัดกระยังกระตาพี่น้องเลย
เด้อ
อ๋อเฮ้อบนตึกปลาทั้งถอแม่เพิ่นก็มาทากกันจะเป็นเนาะเพิ่นตึก จนเป็น
ก่อน
ย่อเบิ่งไหม
น้ำมัน
ถือว่าปลาใหญ่เนาะ
รอดไปแล้ว
มีแต่ปลาซิวแม่เอ้ย
น่ะ มันสิลุงใหญ่ตัวใด
น่ะไอ้หันตกอ่ะ เนาะ บ่ได้ซ้ำมันนี่ มันขาดบ่จังสิลุงย้อนน่ะ ตายจะลุงจะนี่จะลุงปลาใหญ่ตัวนี้จะสิกลางกันบ่บัดนี้
ตัวใดก็อยากตึก
วันนี้เพิ่นสิมากลางจะลุงน้อยนี่อันนี้มันสิเป็นอันจะลุงปลาน้อยพี่น้องจะลุงที่ตัวนี้
น้อย
ได้จะลุงใหญ่ตัวนี้ พี่แต่สิตึกตัวใดตัวใหญ่ <laughs> สาวแม่นี่เนาะ นี่ได้ปลาใหญ่แน่ปลาน้อยแน่บาดนี่ เดี๋ยวเขาจะเอาไปกลางตึกแล้วตัวน่ะ
โลดไปแล้ว
เอาจะลุงน้อยกันก็ได้ไหม
กลาง
เอาบ่สิกลางให้เอาบ่เอาบ่ เดี๋ยวสิกลางให้เท่าแม่กันเนาะพี่น้องสิลองกันสิ สต็อปกล้องไปก่อน อันนี้ก็สิเป็นต้นเนาะพี่น้องเป็นยิบแยงใช่ มันน้ำเนี่ย มันน้ำมาลายทำจะเอาแล้วเพิ่นนี่เนาะ แยงของพี่น้องเลยโหแต่เก่าน้ำลวดแถวนี้ ตัว ปลาซิวก็ยุบยุบยุบอยู่ อ้าวหรือปลาจนเต้นของพี่น้องเลยมึงเนี่ยปลานั้นมันหนาต้อนเจ้าน่ะ เป็นหมูเป็นหมูอยู่เนาะ มึงนี่ไม่ปลามันหนาต้อนแล้วนะอู้มึงนี่ปลาซิวผลักผลักอยู่ เรือปลาซิวแล้วอันนี้ ปลาซิวมึงนี่หนาต้อนเจ้าน่ะ ผลักผลักอยู่ ปลาซิวมันอยากขวมพี่น้องมึงนี่ เต้นล็อกเต้นลองจนเนาะ ได้ดอก ถ้าบ้านน้ำด้วยพี่เนี่ยฉันจะเอาน้ำเยงแล้วนี่มึงไง ถือว่าเบิ่ง ทางเขาแม่สะดวงจักสีกลาง จักสีตึกจะรุ่งน้อยจะรุ่งใหญ่อยู่พี่น้องเลย จักสีเอาตาใหญ่หรือปลาน้อย แต่ก็อยากตึกเบิด
หลักหลักปลา
มึงในปลาซิวมันเต้นน้ำต้นนั้นน่ะ
น้ำลุ่มกับหน้าพุ่นปลา
ปลาใหญ่ยังบ่รู้สึกเนาะ ทำจุ่งใหญ่มันที่พี่ทำเช้าปลาแล้วไหมเนาะปลาซิวเนาะ
ทำถึงมันจะถึงตัวฝั่ง
โดยตัดภาพมาบัดนี้เนาะสะดวงก็เอาจะลุงน้ำเถ่าแม่เพิ่นมาตึกพร้อมพี่น้องเลย เอาจะลุงน้อยเนาะ สะดวงก็เอาแนวใส่มากก็เป็นกระตุกน้ำอะไรเนาะ จะลุงน้อยกับถึกปลาซิวพี่น้องเลยสะดวงก็มาตึกทั้งพี่ทั้งจูใต้ ทั้งเถ่าแม่เนาะเอาแม่ตึกอยู่เทิง ป้าน้ำกำลังมาพอพี่น้องเลย โอ้ยสะดวงมาตึกเพิ่นก่อน ถึกปลาซิวจะลุงน้อยเลย นี่ปลาซิวพี่น้องเลย น้ำฟอมมา ตึกเลยก็พอดีตึกกันเนาะ เนี่ยใส่ปลาสะดวงกัน เอากระถางมาพี่น้อง ก็จะไปจอก ซิวน้อย น้ำพร้อมมา พ่อแม่เพิ่นกระตึกอยู่เทิงพุ่นเนาะสะดวงมาตึกอยู่รุม เอาสะดุ้งน้อยมาตึกพี่น้องเลย เอากระถักมาสะดวงก็ไม่ได้เมื่อเอากระตามาใส่ โอ้โหฝาลองอ่ะ สะดุ้งน้อย มันตรงอยู่ข้างหน้าจุดเก็บได้นี่ น้ำพร้อมมาก ฝาลองตกแงสิ จะรุ่งตรงเอาปลาซิ่ว น้ำถอแม่ตึกกันจะรุ่ง เอาปลาใหญ่กัน น้ำแห้งแห้ง จะที่เนี่ย บ่ไม้มันแต่มันขี้เหนียวพี่น้องเลย โอ้ย ตัดภาพมาวันนี้สะดวงก็มาหาทางเฒ่าแม่พ่อพี่น้องเอ้ย เอาปลามาให้เฒ่าแม่เนาะ สะดวงตึกก็ได้ 10 โตเนาะ ปลาซิว เดี๋ยวใส่เบิ่งว่าคำของเฒ่าแม่ได้บ่ นี่เด้พ่อพี่น้องเอ้ย
คำบ่รอดคือสิได้หลายกว่านี้
เจ้า มันรอดบ่แม่
มันรอดนะ
นี่จะลงปลาใหญ่ได้เนาะ
เออ คำตัวเคอได้อยู่
ปลาใหญ่ให้ลงบ่นี่ น้ำมาหลายกว่า
โยขึ้นเขาก็โตนบ่รอดปุดปัดปุดปัด
เพราะว่าน้ำมาอีกได้หนึ่งเลย น้ำมาอีกนี่ แต่กี้ยังบ่ได้ฮอดพี่ โอ้ ยังเฒ่าแม่เพิ่นกะ จุ่งบักใหญ่ แต่ว่าจุ่งมันตึกเอาปลาใหญ่ดอกนี่ ปลาซิวตัวไหนมันอยากใหญ่สีเคอะแน่ก็ข้างติแม่ ตัวไหนมันสีน้อยก็รอดไป
เอาแต่โตมันเคอะเนี่ย บ่คำน้ำ
แต่เก่าน้ำมันรวดมาพี่ พี่น้องเอ้ย
เราตันเลย
นี่ เขาเจ้าก็เฮ็ดตรง เฮ็ดต้นตันเนาะนี่ ปลานาเขาเจ้าลงมานี่ แต่เก่าน้ำรวดเต็มเบิดแถวนี่ น้ำพอมา
มันรอด
มันล้นถึกเทื่อเนาะ น้ำมันรอดเลย
มันรอดนะ
น้องน้องเนาะ อันนี้สะดวงกับสิเมือได้ปะนี่ มายอมเฒ่าแม่เพิ่นกินเอาจะลูกน้อยนี่แหละ ยอมเพราะมาได้ปลาซิวประมาณ 10 โต สะดวงก็ตึกอยู่ทั้งลุ่มพู้นแหละเนาะ วันนี้สะดวงก็สิเมือเถียงก่อนบัดนี้ เมือเบิ่งทั้งลุงเพิ่นไล่บ่ปลาเนาะ สะดวงก็มานำเฒ่าแม่กินนี่ สะดวงก็เมือเถียงก่อนบัดนี้ โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อเนาะ สะดวงก็ได้ออกมาไฮ่มานา มานำเฒ่าแม่ตึกปลา ตึกจะดุ้งเอาปลาพี่น้องเลย เสียงน้ำกระตูนจากจากอยู่เนาะมึงเนี่ย เออ เด้อ จั่งใดเข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวงเด้อเนาะ เบิ่งคลิปให้สะดวงแน่พี่น้องเอ้ย แต่ต้นจนจบก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆ เด้อเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฮับชมคลิปสะดวงกะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวงแน่ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา สะดวงก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆ เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ สำหรับคลิปนี้สะดวงกะสิได้ล่ำลาไปแล้ว พ่อพี่น้องเอ้ย ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี